สวัสดีครับ ทำแบบสตรีมเมอร์เขาบอกว่าให้ค้างเอาไว้แบบนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นภาพปกของไลฟ์พอดีว่าผมนะครับเอ่อได้ของเป็นซิงเกิลของ CGM48 สิบห้า แผ่นนะครับ ก็เลยหาเรื่องมาไลฟ์นะฮะ ถ้าเกิดว่า unbox ธรรมดามันก็ดูไม่ค่อยมีอะไร ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าผมเปิดรูปได้ member คนไหนนะครับ ก็จะรีวิวแล้วก็พูดถึง member คนนั้นแล้วกันนะครับ สั้นๆ ผมสั่ง photobook ไป สิบ นะครับ แล้วก็สั่งตัวซิงเกิลมะลิไป ห้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเก็บง่ายกว่านะครับ ด้วยความที่มันมี สิบห้า รูป สิบห้า คนนะครับ เวลาผมรีวิวถึง member คนที่ผมเปิดได้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะ เอาแบบรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ เปิดมานะฮะ รูปผมยังไม่เห็นนะ นะครับ สวัสดี OTA MAN โอเค รูปแรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่มี เอามันมีด้วยว่ะแต่มันมองไม่เห็นในกล้องอ่ะ นี่มองเห็นไหมสะท้อนแสงมาก โอ้โห สุดๆ อ่าได้อยู่ได้อยู่นะครับ น้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์ อ่ะ พูดถึงน้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์ผมมีโอกาสได้ได้จับในงานจับมือครั้งล่าสุดที่ บี เอ็น เค นะครับ ร่วมกับ ซี จี เอ็ม ใช่ไหมที่มีสองฮอใกล้กันแล้วก็วิ่งไปมานะฮะ ก็มีคนใจดีนะครับ มอบบัตรให้ไปลองจับดูนะครับ ตอนแรกผมกะจะลองจับแค่แบบว่าหนึ่งใบอย่างเงี้ยไปทักทายน้องว่าแบบน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่าพอพอไปคุยกับน้องพิมพ์แล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นคนที่อ่าเป็นโอตะมาก่อนนะครับ มันทำให้พอเหมือนน้องมีโอกาสได้เป็นไอดอลเนี่ย น้องก็จะดูตั้งใจกับตรงนั้นค่อนข้างมากนะครับ เราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในการที่โอเค วันนี้ได้เป็นไอดอลแล้วน้องก็เลยตั้งใจกับกับหน้าที่ตัวเองตรงนั้นมากนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกว่าพอได้ไปจับมือแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน้องตั้งใจมาก จนเรารู้สึกพลังอันนั้นมาได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าในฐานะของการเป็นไอดอลแล้วพยายามตั้งใจกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมหลังๆก็มีคนชื่นชอบน้องพิมพ์มากขึ้นเหมือนกันนะฮะ ก็จะรีวิวสั้นๆคร่าวๆประมาณนี้นะ ขอให้ได้พี่สีตานะคะ ฝั่งผมเปิดสีตาแล้วนะ โอเค อันนี้แผ่นที่สองนะครับ ซิงเกิลแผ่นที่สอง ผมยังไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่ามันจะมีแผ่นใสๆบางๆกั้นอยู่ใช่ไหมอาจจะมองไม่ค่อยเห็น หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม เห็นไหม เอ๊ะ น้องคณิ้งนะครับ ผมได้น้องคณิ้งนะฮะ ใกล้ๆหน่อยแสงไฟมันช่างรุนแรง น้องคณิ้งนะครับ ใบที่สอง ได้ center เลยนะฮะ ตั้งแต่ใบที่สองเลยนะครับ พูดถึงน้องคณิ้งนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครติดตาม OTA MAN เนี่ย แล้วพอจะจำได้ว่าโอชิของผมใน ซี จี เอ็ม มีใครบ้าง จริงๆแล้วนอกจากฟอร์จูนก็มีคณิ้งนะ ทำไมถึงเห็นผมไม่ค่อยแชร์คณิ้งเลย หรือว่าแบบไม่ค่อยพูดถึงคณิ้งเลยใช่ไหม ผมรู้สึกว่าในวันที่ผมเริ่มสนใจน้องไงครับ แบบว่ามีความรู้สึกว่าเราเห็นแววน้องใช่ไหมครับ ว่าแบบไอ้คณิ้งมาแน่อะไรเงี้ย แฮชแท็กคณิ้งมาแน่ตั้งแต่น้องเริ่มเปลี่ยนลุคถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ น้องคณิ้งก็มาจริงๆนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าปัจจุบันนี้น้องคณิ้งมีคนที่แบบรักน้องมากขึ้นนะครับ จนเรารู้สึกว่าเอ้ยดีใจว่ะ มีคนที่รายล้อมตัวน้องแล้วก็ให้ความรักกับน้องมากขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะครับ เรารู้สึกดีใจที่โอชิของเราที่เราเราคาดการไว้นะครับว่ามาแน่แล้วเขาก็มาจริงๆ ก็เลยกลายเป็นว่าผมอาจจะเฟดมาชื่นชมห่างๆ อาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยมีคนที่รักน้องมากขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังเป็นโอชิของผมอยู่นะครับสำหรับน้องคณิ้งนะฮะ ดังนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ผมโอชิก็คือฟอร์จูนใช่ไหม ผมเลยรู้สึกว่าสองคนนี้ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นคนที่มีฐานแฟนที่สูง นะครับดังนั้นเนี่ยการจะไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยแถวมันยาวทั้งคู่อะถ้าเป็นไปได้ผมเลยรู้สึกว่าอยากเลือกสักคนก่อนดีกว่านะครับครั้งที่แล้วเนี่ยงานจับมือใช่ไหมครับผมก็ไปหาน้องคานิงมาใบหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่แถวมันยาวมากมันจะวนซ้ำเลยลำบากมากนะฮะผมเลยจำเป็นต้องเลือกสักคนหนึ่งใน ซี จี เอ็ม นะครับที่ผมจะอ่ะ support มากกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นน้องฟอร์จูนไปแต่ว่ายังไงก็เป็นโอชิของโอตะแมนอยู่นะครับก็ยินดีนะครับที่น้องมาได้ไกลถึงปัจจุบันนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปนะฮะก็หวังว่าทุกคนก็จะรักเจ้าคณิงคณะคนนี้มากขึ้นและมากขึ้นนะฮะอ่ะถือว่ามือดีถือว่ามือดีต่อไปจะเป็นซิงเกิลแผ่นที่สามนะครับแผ่นที่สามนะครับสำหรับแผ่นที่สาม หนึ่ง สอง สามมองเห็นไหม อ่ารีนะนะครับใบที่สามผมได้รีนะนะครับจริงๆแล้วพูดถึงรีนะนี่น่าจะแทบจะไม่ค่อยต้องพูดถึงเยอะนะครับเพราะว่าในช่องของผมก็มีคลิปที่พูดถึงรีนะโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับกับการที่จาก เอ เค บี โฟร์ตี้แอท สู่ BNK โฟร์ตี้แอท นะครับแล้วก็จาก BNK โฟร์ตี้แอท ไปอยู่ CGM โฟร์ตี้แอท ใช่ไหมนั่นแหละนะฮะรู้สึกว่าประเทศไทยโชคดีที่มีรีนะนะฮะ ในการที่เป็นทั้ง member ที่น่ารักแล้วก็เป็นชิฮานินที่เข้าใจทั้งตัวแฟนคลับแล้วก็เข้าใจทั้งตัว member นะครับว่าต้องทำยังไงต้องวางตัวยังไงนะครับถ้าเกิดเรามองย้อนถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า CGM โฟร์ตี้แอท ค่อนข้างเป็นที่ถูกยอมรับแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของผลงานค่อนข้างเยอะนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการที่ปั้นวงน้องนะฮะจากตอนแรกที่เราอาจจะกังวลว่า CGM โฟร์ตี้แอท เนี่ยจะไปได้ไกลเท่าไหร่หรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยเขาก็พิสูจน์หลายๆอย่างแล้วว่าแบบเออเขาทำได้นะแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝากนะเพราะว่ามันทุกวันนี้เนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่โอเคพอมันมีวงพี่วงน้องใช่ไหมครับวงน้องมีผลงานวงพี่มีผลงานสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราแบบว่าเลี่ยงไม่ได้เลยคือเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับมันก็อดไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามีผลงานเพลงเหมือนกันเป็นไอดอลเหมือนกันก็เลยต้องมีการเปรียบเทียบกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะฝากบ้างก็คือเหมือนกับเรื่องที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกได้ว่า ซี จี เอ็ม ไม่ค่อยพลาดในเรื่องต่างๆใช่ไหมครับพอไม่พลาดก็คือเป็นผลงานที่ดีใช่ไหมพอเป็นผลงานที่ดีปุ๊บก็เกิดการเปรียบเทียบแต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะเป็นดาบสองคมเหมือนกันว่าแบบยิ่งฝังคุณภาพไว้ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับมันก็ยิ่งสะสมเป็นความคาดหวังที่มากขึ้นนะครับความคาดหวังที่มากขึ้นผมเชื่อว่านะครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับไม่มีใครดูล่วงหน้านะฮะสิ่งที่เรากังวลกันคือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย CGM โฟร์ตี้แอท มีโอกาสพบเจอกับเรื่องที่แบบอาจจะแบบไม่ถูกใจแฟนคลับขึ้นมาบ้างนะฮะก็หวังว่าจนถึงวันนั้นนะครับทุกคนจะพร้อมให้กำลังใจเหมือนเดิมนะฮะไม่อยากให้ความคาดหวังอันนั้นน่ะกลายร่างเป็นความกดดันกับวงมากเกินไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองวงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรีนะของเราด้วยนะครับอ่าโอเคพูดซะยาวเลยนะเชียร์เนียนนะให้เขาหน่อยนะครับเชียร์เนียนของวงนี้พี่รีนะออกยากมากอ่าเจดาคานิงก็ออกยากโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะนี่แผ่นที่สี่นะครับแผ่นที่สี่มาละแผ่นที่สี่นะฮะว่าจะได้ใครนะครับเราจะได้รีวิวใครเป็นคนต่อไปนะครับหนึ่งสองสาม ใครเอ่ยใครเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ออมเหรอได้ชิเอนินแล้วก็ได้กัปตันวงต่อเลยเหรอได้เจ๊ออมนะครับได้เจ๊ออมต่อจากรีนะเลยนะฮะอ่ะรีวิวถึงเจ๊ออมกันนะครับรู้สึกว่าครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้ไปจับมือกับออมเนี่ยคือตอนที่ขึ้นไปงานจับมือแล้วก็ไปถ่ายคลิปกับเพชรภูนะครับแล้วก็เลยเกิดภารกิจที่ว่าลองสลับกันจับคามิโอชิกันดูไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งด้วยนะฮะก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับนั่นก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไปจับออมนะครับก็ค่อนข้างน่ารักประทับใจนะครับน้องค่อนข้างตั้งใจ service ดีในฐานะไอดอลนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจจริงๆคือตอนที่มีโอกาสได้ดูเซนไปของ CGM48 นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะหาชมได้หรือเปล่านะครับแต่ผมรู้สึกว่าเซนไปของ CGM48 เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ผมว่าเป็นอะไรที่พอเราดูจบเนี่ยเราจะเข้าใจวง ซี จี เอ็ม มากขึ้นเลยว่าแบบทำไมเขาถึงรักกันขนาดนั้นหรือว่ากลมเกลียวกันขนาดนั้นนะครับรวมถึงทำให้เราได้มีโอกาสเห็นถึงการที่ตัวออมกับดีนะเนี่ยเป็นพลังให้กันใช่ไหมครับบางทีตัวดีนะเนี่ยอาจจะโดนคาดหวังว่าแบบเป็นรุ่นพี่นะเป็นเซนไปนะเป็น เอ เค บี สี่สิบแปด นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าด้วยความที่เขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็ต้องการใครสักคนใกล้ๆที่แบบรับฟังได้คุยได้นะฮะ part นั้นแหละก็จะเป็นหน้าที่ของเจออมที่เติมเต็มให้กันนะครับให้ให้งานตรงนั้นเนี่ยออกมาดีได้นะฮะทั้งตัวผลงานแล้วก็ตัวจิตใจของทั้งคู่นะครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญนะฮะของการขับเคลื่อน CGM48 นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณกัปตันของ ซี จี เอ็ม ต่อไปนะครับอนาคตอาจจะมีโอกาสได้ไปจับมือกันอีกก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใบที่สี่นะโอเค รูปที่ห้านะครับแผ่นที่ห้าของซิงเกิลนะฮะที่เหลือจะเป็น photobook ละนะฮะหนึ่ง สอง สามนะครับใครเอ่ยเอ่อนีนีน่านีไม่ใช่น้องนีนี่นีน่าอะไรล่ะนอนอเหมือนกันสองคนนะครับอ่าได้อยู่ นะครับอ่ะพูดถึงน้องนีนี่นะครับก็มีโอกาสได้ไปจับมือน้องหนึ่งใบเหมือนกันนะครับสาเหตุที่ได้มีโอกาสไปจับน้องนีนี่นะครับผมรู้สึกว่าน้องนีนี่เป็นคนที่ถ้าแบบว่าเอาแบบชีวิตจริงนะผมรู้สึกผมค่อนข้างแพ้ทาง type ของของคนหน้าตาประมาณนี้บุคลิกประมาณนี้นะครับรู้สึกน่ารักดีนะครับแล้วก็น้องนีนี่เป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างขึ้นนะครับถ่ายรูปก็น่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแอบติดตามน้องมาเรื่อยๆนะครับน่ารักดีนะครับอันนี้ก็เป็นนีนี่นะครับผมจะเรียกนือเนื้อทุกทีเลยนะฮะเห็นไหมยังบอกว่าแต่งตัวน่ารักเนี่ย ใบที่หกนะครับผมจะเป็นใครนะฮะเราจะได้รีวิว member CGM48 คนไหนอีกนะฮะหนึ่งสองสามปุ๊บมองเห็นไหม อ่าน้องพิมพ์นะครับน้องพิมพ์ เป็นน้องพิมพ์ชุดเซมของมะลินะครับผมอ่าน้องพิมพ์เราได้ไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็รีวิวไปแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมได้ซ้ำก็อาจจะไม่รีวิวแล้วกันนะครับจะได้เป็นการ save เวลาด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่โอเคได้มาสอง acc นะเขาเรียกเป็น acc ที่สองไหมชุดที่สองอ่ะชุดที่สองแล้วกันอ่ะคนต่อไปนะครับที่เราจะรีวิวจะเป็นใครนะฮะจะได้ใครหนึ่งสองสาม เอ๊ะ ใครกันมองไม่ชัด นี่นี่เหรอนี่ นี่นี่ผมจำจู่ๆผมก็จำนี่นี่ไม่ได้ชั่วขณะ ดู <laughs> ได้ซ้ำนะฮะ แต่ว่าเป็นคนละชุดกัน อ่า เอ๊ะทำไมน้องยิ้มแบบนี้แล้วแบบผมไม่คุ้นหน้าเลยนะ เมื่อกี้นึกว่ามามิงนะฮะ นี่ได้มาแล้ว สองชุดนะครับผม อ่ะ ไปต่อกันครับ คนต่อไปนะครับที่เราจะเปิดแล้วก็รีวิวน้อง member นะฮะ หนึ่ง สอง สาม มองเห็นไหม รีนะ รีนะเราได้ไปหรือยังอันนี้ รีนะผมได้ไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นคนละชุดนะฮะ อ่ะ โอเค อ่ะ ถือว่าได้ เอ่อ ท่านเชียนินของเรานะครับ แต่ว่าได้ชุดไม่ซ้ำเนาะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ไปต่อครับ ไปต่อ คนต่อไปนะครับ ลำดับเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ได้คันนี้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นคนละชุดกัน ได้แบบว่าชุดยังไม่ซ้ำกันเลยนะ นี่ นะครับ ได้น้องคันนิ้งนะครับ แต่เป็นชุดไทยนะฮะ อ่า ชุดไทย แล้วก็รีวิวไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าได้ไปแล้วนะฮะ ไปต่อครับ ไปต่อ คนต่อไปนะครับ จะได้ใคร จะซ้ำหรือไม่ จะได้รีวิวคนไม่ซ้ำหรือไม่ ฟอร์จูนจะมาไหม หนึ่ง สอง สาม น้องไข่หวาน ไก่หวานใช่ไหม ได้น้องไข่หวานนะครับ ไข่หวานในชุดเซมมะลินะครับผม อ่ะ พูดถึงน้องไข่หวานนะฮะ เป็น member ที่ได้ไม่ซ้ำนะ น้องไข่หวานเนี่ย ได้เกิดว่าใครได้ติดตามน้องนะครับ ค่อนข้างเป็นแฟนคลับตัวยงนะครับ เป็นโอตะตัวยงเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาของ CGM48 เนี่ย กว่าจะได้เปิดตัว กว่าจะได้รับสมัครเนี่ย คิดว่ามันมีแนวโน้มนะครับ ที่ member หลายๆคนจะเป็นแฟนคลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ชมผลงานของพวกเรายูทูบเบอร์ไอดอลนะฮะ จะเรียกอย่างนี้ละกันนะครับ ไข่หวานก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ที่ค่อนข้างติดตามมาตลอดแล้วก็ ก่อนหน้านี้เคยมีรกรรมแบบว่าพูดชื่อ influ พวกเราเนี่ยออกช่องออกไลฟ์ด้วยนะฮะ ตกใจหมดเลยนะครับ แต่ว่าโอเคนะครับ ก็เคยมีโอกาสได้ไปจับน้องไข่หวานในงานจับมือครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเช่นเคยว่ารู้สึกว่าพอพอน้องก็ติดตามผลงานเรานะครับ ที่น้องเคยพูดนะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะไปหาน้องสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปดู react น้องไปคุยกับน้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการไปเจอน้องครั้งนั้นเนี่ยเป็นการไปพร้อมๆกับเพชรภูนะครับ ก็คือต่อคิวไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไปทักทายกันคุยกันนะครับ ผมเคยทำคลิปรีวิวจับมือไปแล้วนะฮะ ก็คือน้องก็จำได้ว่าเราเป็น OTA MAN อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คุยหยอกเล่นกันนะครับ ผมก็คุยไปประมาณว่าแบบเออเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่เป็นแฟนคลับนะครับ วันนี้ได้เป็นไอดอลแล้ว เป็นยังไงบ้างชอบไหมเหนื่อยไหมอะไรเงี้ย น้องก็เล่าถึงประสบการณ์ เอ้ยรู้สึกว่าไม่เคยเจอมุมนี้มาก่อนอะไรเงี้ย เหนื่อยแต่ก็สนุกดีประมาณนั้นนะครับ เป็นอีกคนที่น่ารักนะครับ อันนี้ผมเล่าในมุมของ influ แล้วกันนะครับ ก็คือรู้สึกว่าพอบังเอิญเจอไอดอลที่แบบเขาก็ติดตามผลงานเรานะฮะ มันก็จะแบบกลายเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งไปเลยนะ จะไม่เหมือนกับการที่เราเป็นแฟนคลับเฉยๆ แล้วก็เราก็ติดตามงานเขาเฉยๆนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีนะครับ ที่เอ้ยเคยเป็นติดตามผลงานกันมาก่อนนะครับ แล้วก็วันหนึ่งก็สวิตช์นะฮะ น้องก็ไปเป็นไอดอล แล้วก็เป็นแฟนคลับนะครับ ติดตามน้องต่อเนาะนะครับ แล้วก็น้องจะมีร่างไก่หวานใช่ไหมที่จะเป็นร่างงุ้งยิงงุ้งยิงในไลฟ์นะฮะ ผมก็เคยมีโอกาสแอบแวบๆไปส่องน้องมาบ้างนะฮะ เป็นอีกร่างหนึ่งที่น่ารักดีนะครับ ก็ไปโดนน้องตกกันได้นะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องไข่หวานนะครับผม โอเค ไปต่อนะฮะ นี่นะครับ คนต่อไปหนึ่ง สอง สาม กับหัวปั๊บ อ่าสิตา ตอนแรกผมนึกว่าเป็นมามิงนะฮะ น้องสิตานะครับ เมื่อกี้คนดูไลฟ์มีคนเชียร์อยู่ใช่ไหมว่าแบบอยากให้สิตาออก สิตามาแล้วนะฮะ สิตามาแล้ว เหมือนเสียงแจ้งเตือนไลฟ์ใช่ไหมสิตามาแล้ว โอเค พูดถึงน้องสิตานะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าส่วนตัวโอตะแมนนะครับ มีโอกาสได้ติดตามน้องจริงๆเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รู้จักเพิ่มจากตอนเซนไปเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วสิตาเป็นหนึ่งในคนที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นแนวไอดอลหรือว่าเป็นแนวโอตะมาก่อนเท่าไหร่นะครับ เป็นคนที่บุคลิกที่แตกต่างไปจาก type ของคนตามไอดอลนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าการที่น้องมีโอกาสได้เข้ามา ซี จี เอ็ม ใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ น้องสดใสขึ้นยิ้มง่ายขึ้น อย่างที่น้องเคยเล่าในช่วงแรกๆใช่ไหมฮะ รู้สึกว่าการอยู่กับเพื่อนๆใน CGM48 นะครับ การฝึกฝน การได้เจอแฟนคลับ แล้วก็แบบว่าคอยแชร์กำลังใจกันนะครับ ตาเล่าว่ามันทำให้ตัวสิตาเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยดีใจด้วยนะ รู้สึกว่าแบบยินดีไปกับน้องนะครับ ในการที่แบบมีโอกาสได้พัฒนาขึ้นเนาะนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าติดตามนะครับ แล้วก็พูดถึง performance นะฮะ ผมจำได้เลย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอ่า ranking ของการเต้นสิตาอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเหมือนตอนดูเซนไปเนี่ย มันจะมีตอนหนึ่งที่มีการจัด ranking ของคนที่ performance ดี หรือว่าการเต้นดีใช่ไหมฮะ ตัวสีตาก็จะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่อันดับต้นๆของวงเลย ไม่ต้องแปลกใจในเรื่องของโอกาสที่น้องได้รับนะครับ ไม่ใช่แค่การถูกพูดถึงเยอะเท่านั้น แต่ว่าตัวความสามารถของน้องเนี่ยก็มีพร้อมอยู่แล้วนะฮะที่จะหยิบจับมาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญนะครับ ก็หวังว่านะครับจะมีโอกาสได้ comeback ก็เป็น center อีกครั้งนะฮะ ก็เอาใจช่วยนะครับ แล้วก็หวังว่ามีโอกาสจะได้เจอกันนะครับ เพราะรู้สึกว่าครั้งที่แล้วยังไม่เคยได้ไปจับสีตานะนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีทั้งจับ บี เอ็น เค ด้วยนะครับ ถ่ายคลิปด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องแบ่งเวลาในการจับ ซี จี เอ็ม ที่อยากจับด้วย ทำให้จัดเวลายากมากนะฮะ สำหรับสีตาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่าจะเป็นสีตาที่ดีขึ้นต่อไปและต่อๆไปแล้วกันนะครับ เหลืออีก สี่ photobook นะฮะ สี่รูปนะครับ คนต่อไปครับจะเป็นใคร หนึ่ง สอง สาม มองเห็นไหมอ่าดีนะ รู้สึกว่าได้แล้วนะครับ เป็นดีนะซ้ำนะครับผม โอเคนะฮะ มาแล้วฮะ รูปซ้ำใบแรก แล้วก็เป็นซ้ำชุดแรกด้วยนะครับ พอมันมีหลายชุดใช่ไหม โอกาสซ้ำจริงๆมันต้องยากขึ้นนะ <laughs> มา มา จะได้ใครนะครับ จะได้รีวิวใครเป็นคนต่อไปนะฮะ หนึ่ง สอง สาม กับหัว พัม น้องพันธุ์นะครับ น้องพันธุ์ โอเค อ่ะ นี่น้องพันธุ์นะครับ น้องพันธุ์ชุดดำนะครับ เรามาพูดถึงน้องพันธุ์กันนะครับ ถ้าพูดถึง BNK โฟร์ตี้เอท ใช่ไหมครับ แล้วเราพูดถึงฉายาคนเอาใจใส่ใส่ใจอะไรเงี้ย ก็จะนึกถึงน้องสตังค์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามองมายังฝั่ง CGM48 นะครับ ผมจะให้น้องพันธุ์เป็นหนึ่งใน member ที่เอาใจใส่เก่งเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมเล่นเพจ OTA MAN ใช่ไหม ผมก็จะทำให้หน้า feed ของผมเนี่ยเต็มไปด้วยไอดอลเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลา member นะครับมีการกดไลค์มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะเด้งเตือนบน feed ให้ผมเห็นเลยนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากว่าตัวน้องสตังค์นะครับที่ผมเห็นว่าเนี่ยไปตามกดไลค์ในการแท็กให้แฟนคลับหลายๆโพสต์ทุกโพสต์เลยนะครับไม่ว่าโพสต์นั้นจะมาจากเพจเล็กๆเพจใหญ่ๆนะฮะจะมาจาก Facebook ส่วนตัวนะฮะน้องสตังค์ก็จะไปกดไลค์ให้นะครับว่าได้รับทราบแล้วได้อ่านกำลังใจนั้นแล้วใช่ไหม น้องพันธุ์ก็เช่นกันนะครับ จริงๆแล้วน้องพันธุ์เป็นคนที่คอยมอนิเตอร์นะครับโซเชียลอย่างเพจเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะฮะผมก็มีโอกาสเห็นบ่อยเหมือนกันนะครับแอบเห็นนะครับแอบเห็นว่าแฟนคลับน้องพันธุ์หลายๆคนปัจจุบันเนี่ยก็สนใจน้องจากตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าน้องพันธุ์มีโอกาสได้มาดูไลฟ์นี้นะฮะผมก็อยากจะบอกว่าทำสิ่งที่ทำอยู่นั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะเห็นผลนะฮะการที่เราตั้งใจนะครับเอาใจใส่กับสิ่งที่เราเป็นนะฮะมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไงก็สู้ๆนะครับสำหรับน้องพันธุ์นะฮะเป็นหนึ่งในน้องเล็กอีกคนหนึ่งของวง CGM48 นะ อีกสองรูปสุดท้ายนะครับอืมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใครเอ่ยใครเอ่ยมองเห็นไหม มามิงเหรอน้องมามิงนะครับได้น้องมามิงชาวดาวอังคาร อืมโอเคพูดถึงน้องมามิงนะครับผมว่ามามิงเป็นคนที่น้องมีความเป็นมี character ส่วนตัวสูงอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะฮะทั้งทั้งการการอัปเดตการเคลื่อนไหวในโซเชียลตัวเองใช่ไหมครับรวมถึงผลงานหลายๆอย่างที่ปล่อยออกมาอย่างเช่นมีผลงาน From Home จาก ซี จี เอ็ม ใช่ไหมน้องก็มีการปล่อยผลงานเป็นเรื่องของกึ่งกึ่งหนังสั้นนะครับมีการวาง setting ฉากต่างๆมีการวาง layout ของฉากต่างๆในการถ่ายทำแล้วก็ลำดับภาพนะฮะเหมือนเป็นหนังอินดี้เรื่องนึงเลยทีเดียวนะฮะรู้สึกว่าน้องก็มีของในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ได้ไปถ่ายงานนะครับในงานจับมือรอบนั้นเนี่ยนะครับก็พบว่าในตอนที่ผมได้มีโอกาสเจอแฟนคลับที่โอชิน้องมามิงนะครับมีโอกาสสูงมากที่จะเจอคนที่เพิ่งมางานจับมือครั้งแรกหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่ตามไอดอลมาก่อนนะครับเพิ่งมาตาม ซี จี เอ็ม ครั้งแรกนะฮะสิ่งที่ผมจะบอกก็คือหมายถึงว่าผมรู้สึกว่ามามิงเป็นคนที่สามารถดึงดูดแฟนคลับกลุ่มที่แตกต่างออกไปได้มาพอสมควรนะครับเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ไม่ได้แบบว่าสนใจเรื่องไอดอลมาก่อนแต่ว่าบังเอิญมาเจอ character ของน้องมามิงแล้วก็โดนน้องตกไปนะครับอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นจุดแข็งของน้องด้วยนะครับอีกเรื่องนึงที่อยากพูดถึงคือรู้สึกว่าอยากตอน CGM48 เคยมี greeting ใช่ไหมครับแล้วก็พอได้รับ greeting ปั๊บแต่ละคนก็จะมารีวิวใน Twitter ใช่ไหมฮะผมรู้สึกว่าหนึ่งในคนที่ผมไปส่อง greeting นะครับของแฟนคลับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดานะฮะก็คือน้องมามิงนะครับผมรู้สึกว่า greeting ของมามิงเนี่ยเป็นอะไรที่ damage แรงมากนะฮะขนาดว่าแบบว่าไม่ใช่ของตัวเองนะไปดูของน้องไปดูของแฟนคลับคนอื่นนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยเห็นนิ่งๆเงียบๆแบบเนี้ยพอจะ service แฟนคลับก็สามารถทำออกมาได้น่ารักนะครับแล้วก็ดูเป็นตัวเองด้วยนะครับเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนใครด้วยผมรู้สึกว่าเนี่ยลักษณะ character แบบนี้ดูพิเศษมากนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครมากแล้วก็ดูน่าจะไปได้ไกลใน way ของตัวเองนะครับน้องมีโอกาสที่จะสะสมฐานแฟนของตัวเองสูงขึ้นได้ไปเรื่อยๆนะฮะเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับกับการที่เรามีไอดอลใช้ character แบบนี้นะฮะไม่เหมือนใครเลยนะครับผมน่าติดตามนะครับหวังว่าวันหนึ่งมีโอกาสอาจจะลองไปจับมือน้องดูสักครั้งนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ใบสุดท้ายแล้วที่ฟอร์จูนก็ยังไม่ออกมานะฮะฟอร์จูนไม่มาแล้ว เป็นเศร้า อ่ะโอเค อันนี้เป็นใบสุดท้ายจากทั้งหมดสิบห้าใบที่ผมได้มานะครับผมจะเป็นใครนะฮะจะซ้ำหรือไม่นะฮะหรือจะเป็นคนที่ผมยังไม่เคยได้นะครับจะได้มีโอกาสมารีวิวพูดถึงกันนะครับหรือจะเป็นฟอร์จูนหรือไม่นะฮะ หนึ่งสองสาม อ่าใบสุดท้ายนะครับ เป็นน้องมิวนะฮะ เด็กตัวเล็กน่ารักใน CGM48 นะครับ กับชุดไทยนะฮะ ผมเรียกรวมๆเป็นชุดไทยแล้วกันนะ มันน่าจะมีชื่อเฉพาะลงไปกว่านั้นนะครับ เรามารีวิวพูดถึงน้องมิวกันนะครับ น้องมิวเนี่ยเป็นเด็กที่ตัวเล็กน่ารักนะครับ น่าเอ็นดูคนหนึ่งนะฮะ ดั้งเดิมเนี่ยผมรู้สึกเอ็นดูน้องอยู่แล้วนะฮะ กับการที่น้องน่ารักนะครับ แล้วก็พอไปดู CGM48 เซนไปเนี่ย ก็ค้นพบว่าเป็น member ที่มีความสามารถเรื่องดนตรีเกินวัยมากๆนะฮะ อย่างการเล่นกีตาร์ใช่ไหม มีกีตาร์คลาสสิก มีการประกวดประกวด มีการได้รางวัลใช่ไหมเออ รู้สึกว่าแบบเด็กคนนี้น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็บวกกับตอนขึ้นไปงานจับมือครั้งล่าสุดเนี่ย คนรู้จักผมนะฮะ คนใกล้ตัวเนี่ย เขาก็โอชิน้องมิวนะครับ ก็เลยแบบมีแรงจูงใจอยากจะไปลองไปหาน้องอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พอพอไปหาน้องก็รู้สึกว่า <laughs> มีความตะมุตะมิ มีความนุบนิบแบบเด็กๆใช่ไหมครับ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็น้องน่าจะรู้จักเราอยู่บ้างนะใช่ไหมครับ ก็ไปหา ก็ได้ react กลับมาแบบน่ารักน่ารักนะครับ มีคุยกวนๆกันด้วยเนาะ ก็มีเล่าไปในคลิปงานจับมือนะฮะ ไปย้อนดูได้ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบการณ์การจับมือในการไปเจอมิวเนี่ยน่ารักดีนะครับ แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากงานจับมือตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาตอนนี้เนี่ยระยะเวลาก็ผ่านมาพอดูนะฮะ แล้วก็น้องมิวเนี่ยจากเด็กหญิงตอนนี้ก็เป็นนางสาวแล้วนะฮะ โตขึ้นพอสมควรนะฮะ คิดว่าการจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นน้องมิวในเวอร์ชันที่โตขึ้นนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากที่ได้ไปเจอกันอีกรอบเนี่ย น้องมิวจะเป็นมิวเวอร์ชันไหนแล้วนะฮะ อยากจะลองพูดคุยกันอีกรอบเหมือนกันนะครับผม เจ้าเด็กมิวนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ น่ารักดีนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปผลประกอบการแบบเร็วๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค อ่ามีรีนะนะครับรีนะมะลินะครับ มามิงมะลินะครับ มีมิวชุดไทยนะครับผม ไข่หวานชุดมะลินะฮะคณิ้งนะครับ center มะลิในชุดของมะลินะครับผม น้องพันในชุดรำนะฮะรีนะนะครับในชุดรำนะครับผม และนีนะในชุดรำอีกทีหนึ่งนะฮะ น้องพิมพ์นะครับในชุดไทยนะครับผมซีตาในชุดรำนะครับ น้องนีนี่นะครับในชุดไทย แล้วก็ออมในชุดรำนะครับนีนี่ในชุดรำนะฮะ แล้วก็น้องพิมพ์ในชุดมะลินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แวบมาเปิดรูปแล้วก็หาอะไรทำอย่างการไลฟ์ด้วยนะ จะได้มีการเคลื่อนไหว มีคลิปไปลงในช่องบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ปิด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 